อัปเดตเพิ่มเติมเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของช่องเราอะนะครับเขาเป็นใครนะครับ อันนี้อัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันเนาะเผื่อคนที่ยังดูไม่เป็นนะครับเผื่อว่าเราจะได้รู้จักคนดูของเรามากขึ้นนะครับ ก็ไปที่ TikTok Studio นะครับจะอยู่ตรงรูปดาวคนมีดาวอยู่ซ้ายมือนี่นะครับติ๊กเข้าไปอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ไปที่ตรงการวิเคราะห์คำว่าการวิเคราะห์เนี่ยมันจะมีคำว่าดูทั้งหมดเห็นไหมครับขวามือนี่นะครับไปที่ผู้ติดตามนะครับเรามาดูเพศซินะครับผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผู้ชายกี่เปอร์เซ็นต์อย่างช่องผมเนี่ยผู้หญิงเยอะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์น่ะอายุเท่าไหร่ ช่องผมก็เป็น Gen ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่นี่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอยู่ที่ไหนกันเนี่ยนะครับไทยลาวสิงคโปร์เมืองอะไรนะครับเชียงใหม่มีด้วยเยี่ยมกันเนี่ยสี่เปอร์เซ็นต์นะครับคนดูของผมเขาออนไลน์ช่วงไหนเยอะสุดนะครับเราเปลี่ยนเป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับแล้วก็ลองดูเนี่ยครับยี่สิบห้านะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับของผมเนี่ยเจ็ดโมงเช้าคนดูเยอะสุดเลยช่วงเช้าอ่ะเที่ยงคืนนะครับนี่เขาเป็นนกฮูกค้างคาวหรือเปล่าครับเนี่ยเขาเขามาทำอะไรกลางคืนกันครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเที่ยงคืนจนถึงเจ็ดโมงเช้านะครับคนดูเยอะจังเลยแล้วระหว่างวันนี้เป็นอะไรไปหลับเหรอเนี่ยแล้วก็เริ่มพีคนะครับอาจจะนอนไม่หลับอะไรเงี้ยนะเหมือนผมมานอนไม่หลับนะครับ